บุญบั้งไฟบ้านยายผ่องค่ะ พ่อเฒ่าจ้ำกำลังเส็งกลองนำก่อนเพื่อนเลย นี่คือร่างทรงของปู่ประจำหมู่บ้านนะคะ มีความสุขมาก กำลังร่ายรำ สักหน่อยก็จะเส็งกลองโชว์ หลังจากที่พ่อเฒ่าจ้ำเปิดแล้วนะคะ ตอนนี้ร่างทรงปู่ก็จะเส็งกลองลำดับต่อไป แต่ก่อนจะเส็งกลอง ต้องร่ายรำให้มีความสุขซะก่อนนะคะ ประเพณีบุญบั้งไฟของหมู่บ้าน ที่ยายผ่องอาศัยอยู่นะคะ บ้านโนนสุข ตำบลไร่ใต้ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี จัดบุญประเพณีบุญบั้งไฟ ทุกๆ 3 ปี 3 ปีจัดครั้งหนึ่งนะคะ เป็นประเพณีสืบทอดกันมาตั้งแต่นู้นเลย สมัยปู่ย่าตายายนะคะ กำหนดให้ 3 ปีจัดครั้งหนึ่ง ปีนี้ครบกำหนดก็มีความสุขกันอย่างเต็มที่เลย นางรำซ้อมไว้หลายวันนะคะ ชาวบ้านในแถบนี้นะคะ สองหมู่บ้าน แล้วก็มีเขตอำเภออื่นอีก ก็มาร่วม วันนี้เป็นวันแห่บั้งไฟ ร่างทรงของปู่ดูมีความสุขมากเลยนะคะ มีความเชื่อนะคะ เชื่อว่านี่คือร่างของปู่ ปู่กำลังเข้าทรง สักหน่อยจะได้เห็นการเส็งกลองของปู่นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ เตรียมแล้วค่ะ ปู่กำลังจะลงมือแล้ว ปึ้ง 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 เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็คงเป็นหน้าที่ของผู้นำหมู่บ้าน ทั้งผู้ใหญ่บ้าน อบต. ก็จะได้เส็งกลองเป็นลำดับต่อไปนะคะ อนุญาตร่างทรงเรียบร้อยแล้วนะคะ